สโลแกนของคำว่าหมุนเงินไม่ทันเนี่ยเชื่อไหมว่ามันเป็นปัญหาเรื่องใหญ่ที่ทำให้หลายคนเนี่ยรู้สึกว่ามืดแปดด้านไปหมด การขอสินเชื่อก็เลยเป็นทางออก แต่ว่าการขอสินเชื่อกับธนาคารก็ค่อนข้างนาน อยากจะหาเงินใช้แบบด่วนๆจริงๆแล้วมันก็มีหลากหลายวิธีนะ ซึ่งณที่นี้เนี่ยจะบอกพิกัดดีๆแล้วกันที่คุณสามารถจะกู้เงินจากที่ไหนได้บ้าง ที่อนุมัติได้ไวอยากให้คุณได้รู้กันด้วย เงินด่วนแบบเร็วที่สุดเนี่ยถ้าเกิดว่ามองใกล้ตัวก็จะแจงออกได้เป็น5พิกัดด้วยกันนะที่คุณจะได้รับเงินได้เร็วมากและคุณก็ใช้เงินกันได้จริงมาดูกันที่แรกนะเอาแบบไม่ลงทุนเลยก็คือเอาเงินเก็บสำรองฉุกเฉินนั่นแหละเอาขึ้นมาใช้ก่อนคือมันถึงเวลาฉุกเฉินแล้วนี่ที่คุณจะต้องใช้คุณจะต้องให้เขาเนี่ยเป็นตัวช่วยคุณเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแล้วล่ะต่อมาแบบที่คุณไม่ต้องลงทุนอะไรมากเหมือนกันนะไปใช้บริการกับโรงรับจำนำค่อนข้างสะดวกเลยแล้วก็ไวมากแถมได้มาตรฐานด้วยแต่ว่าจะต้องมีทรัพย์สินของคุณเนี่ยไปเป็นหลักประกันแล้วคุณจะได้เงินมาใช้อย่างเช่นทองคำรูปพรรณทองคำแท่งเครื่องประดับต่างๆเป็นเพชรเป็นพลอยเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ได้นะทีวีตู้เย็นเครื่องเสียงอุปกรณ์ไอทีหรือแม้แต่อะไรก็ตามที่คุณพอจะมีพอจะหาได้คุณจะได้เงินสดกลับมาพร้อมกับตั๋วจำนำนี่แหละที่จะมีระยะเวลาให้คุณไปไถ่ถอนตามวันที่กำหนดต่อมาแบบลงทุนนิดหน่อยเป็นการขายทรัพย์สินมือสองนี่แหละเป็นประเภทของใช้ก็ดีนะหรือสินค้าแบรนด์เนมอะไรก็ได้เอามาแลกเปลี่ยนเป็นเงินมาใช้ก่อนอาจจะมองหารอบๆตัวนะรอบๆบ้านก็ได้พอจะมีทรัพย์สินอะไรบางอย่างไหมที่คุณไม่ได้ใช้แล้วแล้วมันยังอยู่ในสภาพที่ดีก็เอาไปเปิดท้ายขายของมือสองดูก่อนนะหรือบางคนเนี่ยอาจจะโละเสื้อผ้าในตู้ของตัวเองก็ได้สิ่งนั้นก็สามารถไปขายต่อได้เหมือนกันต่อมาแบบลงทุนมากขึ้นก็เป็นการขอสินเชื่อทะเบียนรถนั่นแหละใครที่พอจะมีรถมอเตอร์ไซค์มีรถยนต์ก็เอาเล่มทะเบียนรถเนี่ยไปฝากเขาไว้ก่อนวงเงินได้เยอะนะเยอะกว่าหลายๆข้อที่พูดมาก่อนหน้านี้ซะอีกเพียงแต่ว่าคุณจะต้องมีการเสียดอกเบี้ยด้วยนะแต่ว่าคุณเนี่ยก็ยังสามารถใช้รถมอเตอร์ไซค์ใช้รถยนต์ของคุณได้เหมือนเดิมทุกอย่างระวังไว้อย่างเดียวก็คืออย่าให้ขาดทรงอย่าให้ค้างจ่ายไม่งั้นแล้วเนี่ยรถของคุณก็จะไม่ได้ใช้อีกและสุดท้าย ในแบบที่อาจจะลงทุนมากที่สุด คือการใช้บริการบัตรกดเงินสดนั่นแหละ ก่อนจะใช้บริการตัวนี้ก็ต้องสมัครบัตรกดเงินสดให้มันผ่านซะก่อนนะ ใครที่มีบัตรแล้วเนี่ยกดเงินออกมาได้ง่ายเลย กดได้ที่ตู้ ATM ได้ทันที แล้วถ้าเกิดว่าไม่อยากเสียค่าธรรมเนียมในการถอนเงินสดเนี่ยก็สามารถกดผ่านแอปก็ได้นะ อยากจะกดเงินมาใช้เท่าไหร่เนี่ยก็สามารถกดมาได้เลย กดใช้ได้เรื่อยๆ หากว่ามันยังไม่ได้หมดวงเงินนั่นแหละ แล้วดอกเบี้ยเนี่ยบอกเลยว่าเป็นแบบลดต้นลดดอก รู้ไหมว่าบัตรกดเงินสดเนี่ยคุณต้องระวังอย่างเดียวก็พอในเรื่องของการกดใช้นั่นแหละ อยากให้ใช้เฉพาะฉุกเฉินจำเป็น ไม่ควรเอาออกมากินมาใช้หรือเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นมาไม่สามารถจะจ่ายได้จนค้างจ่ายขึ้นมา คุณจะเจอกับปัญหาดอกเบี้ยพุ่งกระฉูดเลยนะ ทีนี้ก็แบกหนี้กันไม่จบไม่สิ้นกันเลยนะ คุณก็คงจะเห็นแล้วนะ ว่าสถานการณ์หมุนเงินไม่ทันหรือว่าเงินขาดมือก็สามารถเกิดขึ้นได้เสมอ ทางที่ดีเนี่ยควรจะเก็บออมเงินเอาไว้บ้าง เผื่อไว้กับสิ่งที่คุณไม่คาดคิด คุณจะได้ไม่ต้องมารอกู้เงินอย่างเดียว เพื่อแก้ปัญหาปลายเหตุนั่นเอง เพราะการกู้เงินมันก็อาจเป็นการสร้างหนี้จนล้นตัวแบบไม่รู้ตัวก็ได้